จอบ-หลอย หมายถึง การแอบฉวยโอกาส แอบซุ่มคอยจังหวะเผลอ สวัสดีครับคุณผู้ชมภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่า จอบ-หลอย หมายถึง การแอบฉวยโอกาส แอบซุ่มคอยจังหวะเผลอ จอบ หมายถึงแอบซุ่ม หลอย หมายถึงขโมย คอยทีเผลอ หรือการหยิบฉวย โดยที่เจ้าของเขาไม่ทราบ จอบ-หลอย จึงแปลว่า การแอบซุ่มคอยจังหวะเผลอ แล้วหยิบฉวยสิ่งของโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว จอบ-หลอย ภาษาอีสานมื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ